สวัสดีครับทุกคนมาอยู่กันที่เหมืองเจดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่รอบ อี สาม ตอนนี้แต้มพอๆกันครับ แต่ช่างมาเถอะนั่นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือดูนี่สิทุกคน โดล่าสามแถมมียาคุไฮ เรียกว่าเป็นมือที่เล่นง่ายมากๆนะครับ คิดว่าผมว่าทุกคน เล่นเป็นแหละมือนี้ ถ้าใครเล่นไม่เป็นก็ไปเปิดคลิปหนึ่งศูนย์หนึ่งได้นะ เป้าหมายอันนี้ผมทิ้งหกไปก่อนนะครับ เพราะว่า โลภไง ผมโลภ ตามสุภาษิตไทย โลภมากได้มาก ยิ่งโลภยิ่งรวย เราจะเก็บคู่ห้าโดลาไว้ เอาล่ะ เป้าหมายเราก็คือแค่โป้งทิปเอสนะครับ แล้วเราก็จะมอบเกมหมาให้กับคนอื่น
ポンです。
มาแล้วครับทุกคน ตอนนี้เรารอเก้ากับห้านะครับ มือนี้แต้ม แปดพัน หลังจากที่ผมโดนเกมหมามาเยอะก็ถึงเวลาครับที่จะมอบคนอื่นแล้ว มาดูว่าใครจะตกเป็นเหยื่อของเรา ก็ต้องบอกว่าใครโดนไปก็มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะครับ ทุกอย่างเป็นไปตามธุรกิจ ฮะ อะไรวะเนี่ย แรงด้วยเหรอ หมื่นสอง เชี่ย เกมหมา